วันนี้ช่างป.1 จะ มีมาแนะนำเพิ่มเติมสำหรับแทรกเตอร์นะครับ ที่มีการเปิดฝาไฮนะครับผมจุดที่จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอาจจะเจอปัญหาแบบคันนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดฝาไฮนะครับเปลี่ยนเฉพาะ control แล้วเดี๋ยวปัญหาจะไม่จบนะครับเดี๋ยวมาดูอะไร ที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ1นะครับ สลักตัวนี้ครับ นะครับ เป็นสลักของ สากนะครับของคันยกอันนี้ นะครับมันเริ่มสึกแล้ว นี่ครับถ้าตัวนี้ขาดนะครับผลเสียก็คือจะทำให้ สลักเนี่ยครับกับชุดลูกสูบตัวนี้นะครับร่วงลงไปบนชุดเฟืองของ เฟืองใบสีนะครับชุดเฟืองท้ายเนาะ มันจะทำให้เสียเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ ที่มันสึกอย่างนี้นะครับก็เกิดจากตัวก้นสากนะครับ มันสึกกับตัวรับเนี่ยครับกำปั้นเนี่ยครับมันสึกมันเลยทำให้ระยะนะครับ มันกินกัน มันกินกันมันสึกมันเลยทำให้เยื้องศูนย์ของสลักตัวนี้นะครับสลักตัวนี้แค่ประคองนะครับไม่ได้รับแรง นะครับตัวรับแรงคือก้นนะครับก้นของสากกับกำปั้นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแค่ตัวประคองไม่ให้หลุดนะครับ แต่นี้ไอตัวนี้ที่มันสึกเพราะว่าไอตัวสากกับกำปั้นนะครับ มันสึกมันเลยมากิน ตัวนี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเบื้องต้นไปก่อนแต่ได้แนะนำลูกค้าไปแล้วนะครับว่าให้เปลี่ยน2ตัวนี้นะครับเพราะระยะสึกมันเยอะแล้ว เนาะเดี๋ยววันข้างหน้าก็ใช้ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะมีเป็นรอยแหว่งอย่างนี้อีก จุดต่อไปที่ต้องตรวจสอบนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าลูกสูบไม่เป็นรอย ไม่เจอปัญหานะครับแนะนำนะครับลดอายุการใช้งานนานๆแล้วก็ต้องเปลี่ยนนี่ครับลูกยาง นะครับลูกยางโอลิงกับตัวลูกยางขาวนี่ครับ backup อย่างเช่นตัวนี้ครับตรวจ ถอดตรวจสอบเพิ่มเติมก็เจอ ลูกยางนะครับนี่ครับ นี่ครับ มันขาดแล้วนะครับแหว่งแล้วแล้วก็ backup ขาวนี้ก็สึกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถ้าสำหรับช่างที่ไม่อยากเปิดหรือลูกค้าที่ไหนๆก็เปิดฝาไฮแล้วลองตรวจสอบเพิ่มเติม2จุดนี้นะครับย้ำเตือนนะครับ1สลักตัวนี้นะครับ สลักสากนะครับ2นะครับลูกยางนะครับ3อีกจุดหนึ่งครับเพิ่มให้ก็คือลูกยาง O-ring หลัง control นะครับควรที่จะเปลี่ยนไปเลยถ้าอายุงานใช้งานนานๆแล้วนะครับ ลูกยาง O-ring 2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเบิกอะไหล่มานะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น backup นะครับ O-ring backup สีขาวเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ O-ring ยางนะครับสีดำแล้วก็ O-ring ใต้ control 2ตัวนะครับ นี่ครับ O-ring ใต้ control 2ตัวแล้วก็ตัวสลักใหม่นะครับราคาไม่แรงครับไหนๆก็ได้ถอดแล้วก็ลองถ้ามันเจอปัญหาอย่างผมก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับราคาไม่แรงครับผม ขอฝากช่างป.1 บุรีรัมย์ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ